เป็นไปตามคาดเสียงของสสพรรคการเมืองฝ่ายค้าน ไม่พอที่จะยื่นเรื่องขอเปิดประชุมสมัยวิสามัญได้นะคะ และก็คงต้องเป็นไปตามกรอบเวลาปกติ เพราะเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภา สมัยประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งที่หนึ่ง นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เรียกว่าสภาเปิดประเด็นการเมืองเปิดเลยไหมคะ คุณสวรักษ์คะ
ที่พูดคุยกับฝ่ายค้านฟังดูแล้วมีประเด็นหลายประเด็นทีเดียวค่ะที่ต้องเปิดกัน
ค่ะ
ซึ่งหลักๆก็สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิดนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของพรกทั้งพรกกู้เงินแล้วก็พรกฉุกเฉินค่ะ ถ้าพูดในภาษาระบบอย่างเป็นทางการฝ่ายค้านเตรียมสัมมนาวิชาการซักซ้อมประเด็นอภิปรายกันแล้วนะคะ แต่ถ้าพูดเป็นภาษาการเมืองเริ่มจองกฐินกันได้เลยค่ะ ใครจะพูดประเด็นไหนพูดอย่างไรเอาให้ชัดค่ะ สภาเปิดการเมืองก็ต้องเปิดประเด็นกันเลยละค่ะ ฝ่ายเปิดประเด็นยังไงยังไงก็ต้องเป็นฝ่ายค้านค่ะ แต่จะเปิดแล้วได้เรื่องได้ประเด็นกันจริงๆไหม สิบสี่ พฤษภาคมนี้พรรคเพื่อไทยและพรรคการเมืองฝ่ายค้านเตรียมเปิดสัมมนาวิชาการค่ะ ประเด็นหลักๆก็ต้องการพิจารณาอนุมัติ สาม พรกกู้เงินที่ครม.ตราและประกาศใช้ไปแล้ว ทั้งกรณีการกู้เงิน การเบิกจ่าย และก็การชำระหนี้ค่ะ จะผูกพันอะไรอย่างไรรวมถึงการพิจารณาให้ความเห็นชอบ ร่างพรบโอนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่ออะไรโครงการใดและจะผูกพันถึงร่างพรบงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่าไหร่หรือไม่ ซึ่งก็ต้องยอมรับค่ะว่าเป็นไปตามบทบาทหน้าที่ติดตามและตรวจสอบของพรรคการเมืองฝ่ายค้านค่ะ และถ้าเป็นประเด็นการเมืองในสภา คนในพรรคเพื่อไทยบอกค่ะว่าฝ่ายค้านจะต้องอภิปรายตั้งคำถามถึงการประกาศใช้พรกฉุกเฉิน รับมือกับเหตุโควิด สิบเก้า ทั้งกรณีของประสิทธิภาพ ประสิทธิผลและความคุ้มค่าในด้านสุขภาพกับผลกระทบด้านเศรษฐกิจ ยังไงก็เลี่ยงไม่พ้นที่รัฐบาลจะต้องตอบคำถามประเด็นนี้ค่ะรวมรวมไปถึงความโปร่งใสและหลักธรรมาภิบาลตามระบบการเมืองการปกครองที่ต้องชี้แจงให้ชัดว่าเพื่อประโยชน์อันใดกันแน่ระหว่างงานบ้านเมืองกับงานการเมือง และที่ต้องลุ้นกันอีกนะคะก็คือการเมืองในสภาอาจจะคู่ขนานกับการเมืองนอกสภา ซึ่งก่อนเกิดเหตุโควิด สิบเก้า ก็เกือบจะจุดติดกันอยู่แล้วสำหรับแฟลชม็อบนิสิตนักศึกษา พอช่วงรับมือกับโควิดก็มีความพยายามกันอยู่ที่จะเป็นม็อบ from home มาเวลานี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายก็ชัวร์แล้วล่ะค่ะ มาแน่ยิ่งล่าสุดก็มีแถลงการก่อตั้งเครือข่ายนักเรียน นิสิตนักศึกษาเคียงข้างประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือคอนป แสดงเจตนาเตรียมแสดงออกถึงความอึดอั้นต่อการดำเนินงานอย่างไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาล ทั้งที่สืบเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจกรณีปฏิบัติการด้านการข่าว หรือ ไอ โอ ของกระทรวงกลาโหม กรณีการบริหารประเทศในช่วงโควิด แถมเปิดช่องไว้ด้วยค่ะว่าพร้อมเคลื่อนไหวกับกลุ่มหรือว่ากับองค์กรที่มีแนวทางเดียวกัน และที่กำลังจับตามองมากที่สุดก็คือแคมเปญตามหาความจริง ที่คณะก้าวหน้าจะเปิดตัวแถลงข่าวกันในช่วงเย็นนี้ล่ะค่ะ สรุปว่าการเมืองในสภานอกสภากำลังรอสุมไฟรัฐบาลค่ะ นี่ยังไม่นับรวมไฟที่นายกประยุทธ์เพิ่งจะดับไปหมาดๆนะคะ ไฟในพรรคพลังประชารัฐส่งสัญญาณเบรกสั่งให้ทำงานกันไปก่อน ไม่ว่างานในรัฐบาลหรืองานในพรรคให้หยุดเคลื่อนไหวกันไปก่อน เพราะหน้างานยังมีหลายประเด็นให้ต้องเคลียร์ค่ะ แต่ถ้าไฟที่ว่านี้เข้ามาพร้อมๆกันก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะว่าจะเอาอยู่ไหม ถ้าเอาไม่อยู่ตามเงื่อนไขทางการเมือง คนในพรรคร่วมรัฐบาลชี้ค่ะว่าอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบาย หรือมากกว่านั้นถึงขั้นเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ขีดสุดเลยค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงผู้ถือครองอำนาจรัฐ จากผู้นำที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนอื่นแล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็มาจากประเด็นทางการเมืองนี่แหละค่ะ ว่าแต่จะเป็นประเด็นอะไรที่จะทำให้อำนาจถูกเปลี่ยนมือ พรุ่งนี้คงต้องมาคุยกันในรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณพึ่งนภา คุณสิริมาคะ แน่นอนค่ะว่าการเมืองร้อนแน่ๆ ทั้งในสภานอกสภา เรียกว่าคู่ขนานกันทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ที่จะต้องรับมือค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณเสาวลักษณ์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าประเด็นการเมืองเนี่ยค่ะ ใครเปิดก่อนจะได้เปรียบหรือเปล่านะคะ